สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับ อาร์ต ชวลิตนะครับ ก็โอ้วันนี้นะครับก็ เหมือนจะมีมรสุมนะครับ ก็มีลมพัดแล้วก็หนาวด้วยนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ แต่ก็ยังไม่ตกนะครับ ก็ นะครับ เดี๋ยวเรา ช่วงนี้นะก็เดี๋ยวอาจจะมาลงช่องช่องนี้ลงบ่อยๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า อ่าอีกช่องหนึ่งลง <laughs> เขาเรียกว่าอะไร เอ ไอ มันมันไม่ไม่แชร์ไม่ส่งแบบลงไปไม่มีคนดูก็เลยเดี๋ยว เอามาทำคลิปลงช่องนี้ก่อนแล้วกันแล้วครับ ในช่วงที่ เอ ไอ ยังไม่แชร์นะครับ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร YouTube นะครับ ช่วงนี้ งงมาก ทั้งๆที่คนติดตามนะครับก็ เก้าหมื่น กว่านะครับ ก็ อันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กแล้วกันนะครับ หรือว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะครับเนี่ย ล่าสุดนะครับบิ๊กโจ๊กนะครับก็ได้อ่า ออกมา แถลงทำคลิปแถลงนะครับ เกี่ยวกับ ช่วยนะช่วยน้ำท่วมนะครับ ชาวใต้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองลองไปดูกันเลยนะครับ ก็อันนี้ครับก็จะมีมีมีอยู่ในเพจของทางบิ๊กโจ๊กนะครับ ก็ เพจสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าท่านท่านเขียนไว้ว่าไงนะครับ ก็ ในเพจของสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ก็สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านนะครับ จากที่ทราบ จากรายงานข่าวหลายจังหวัดภาคใต้นะครับ ประสบอุทกภัยเนื่องจากฝนตกหนักในหลายพื้นที่ในภาคใต้นะครับ ผมเองรู้สึกเป็นห่วง พี่น้องชาวใต้นะครับ เป็นอย่างมาก พี่น้องชาวใต้ที่ประสบอุทกภัยนะครับ สามารถติดต่อ ขอรับความช่วยเหลือได้จากผู้ใหญ่บ้านนะครับ หน่วยงานรัฐนะครับ รวมถึงผู้กำกับสถานีภูธร ในท้องที่ต่างๆนะครับ ผมในฐานะสมาคมชาวปักใต้นะครับ ใน พระบรมราชูปถัมภ์นะครับ เราจะร่วม เราจะเราจะร่วมรวบรวบปัจจัยสิ่งของนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ เพื่อช่วยเหลือท่านนะครับ และ ภายหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ย ทั้งผมและทีมงานนะครับ ของสมาคมนะครับ จะลงไปช่วยกัน ช่วยเหลือท่านในการซ่อมแซมบ้านเรือนต่างๆนะครับ แล้วก็ที่ได้รับความเสียหายส่วนไหนที่พวกเราช่วยดูแลกันได้ สนับสนุนท่าน ได้ เราจะทำเพราะพวกเราคนใต้นะครับ เรารักกันและไม่ทิ้งกัน ผมขอให้กำลังใจและ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับขอบแล้วก็เป็นเครื่องหมายว่าขอบคุณครับแล้วก็น้ำท่วมภาคใต้นะครับก็อันนี้ เป็นทางบิ๊กโจ๊กนะครับ ก็ได้ลงไว้ในเพจนะครับสุรเชษฐ์หักพานนะครับก็ในในที่ผมเข้าไปดูก็คือจะมีเป็นตัววิดีโอนะครับที่ทางบิ๊กโจ๊กนะครับได้ลงมาแล้วก็มีรูป มีภาพน้ำท่วมนะครับชาวใต้นะครับ คือบิ๊กโจ๊กนะครับก็เหมือนตอนนี้ก็น่าจะได้ กลับมาถึงจะไม่ได้มี อำนาจเหมือนอย่างเมื่อก่อนหรืออาจจะไม่ได้มี ก็สามารถช่วยเหลือ ประชาชนได้นะครับก็กลับมานะครับกลับมาช่วยเหลือประชาชนนะครับแล้วยิ่งเป็นน้ำท่วมภาคใต้ด้วยนะครับบิ๊กโจ๊กก็ เลยนะครับเนี่ยนะครับเขาก็เลยลงโพสต์ในเพจนะครับก็เดี๋ยวเราลองดูดูดูที่ผ่านมานะครับดูความตั้งใจของบิ๊กโจ๊กนะครับว่าที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราลองลองย้อนไปหน่อยเดี๋ยวผมจะ มี อะไรให้ให้ดูนิดนึงนะครับลองย้อนไปนะครับในในตอนที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับท่านนะครับก็ เรียกง่ายๆนะครับว่าช่วงนั้นที่ให้โดนออกจากราชการไว้ก่อนแล้วก็หยุดการปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วบิ๊กโจ๊กก็เลยได้ออกมา ออกมา เขาเรียกว่าอะไร ออกมาชี้แจงหรือว่าออกมา ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ มีใจความอย่างนี้นะครับถ้าท่านให้ <coughs> ถ้าถ้าท่านให้ประชาชนเลือกตั้งผบตรนะครับแน่นอน ผมยืนยันเลย ผม ผมได้แน่นอนนะครับแล้วก็ผมยืนยันเลยผมไม่เห็นโพลนะแต่ผมเนี่ยคือยาสามัญประจำบ้านนะครับ ประชาชนนึกไม่ออกก็โจ๊กก็โจ๊กนะครับ ทำไมผมถึงทำให้กับประชาชนอย่างหนักหน่วงจนกระทั่งแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวเพราะอะไรครับเพราะผม เกลียดความไม่ยุติธรรมนะครับวันนี้ ถามถ้าผมไม่สู้ไปเนี่ย และจะเอาความยุติธรรมนะครับให้กับชาวบ้านได้ยังไงนะครับเกิดนักข่าวพ่อแม่พี่น้องนะครับมาหาผมเนี่ย ผมจะเอาความยุติธรรมให้กับท่านได้อย่างไรนะครับในเมื่อผมยังไม่ได้ความยุติธรรมเลยนะครับ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องสู้ ผมต้องคิดเผื่อ เมื่อผมชนะ ได้ความชอบธรรมคืนมานะครับ ผมก็ได้เอาความยุติธรรมเนี่ย คืนมือให้ชาวบ้านคืนให้กับชาวบ้านนะครับก็คนอย่างผมนะ ต้องเรียนก่อนว่านะครับเรียนก่อนเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับอันนี้ก็คือน่าจะเป็นแบบอ่า เขาเรียกว่าอะไรคำพูดของพี่โจ๊กนะครับต้องเรียนก่อนนะครับว่า อ่าคุยง่าย พูดจาได้นะครับแล้วก็มีวินัยนะครับสั่งได้นะครับ คนตรงไปตรงมานะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายไว้นะครับแต่ต้องห้ามรังแกกันอ่านี่นะครับ ในในตอนนั้นนะครับที่บิ๊กโจ๊กโดนให้ออกจากราชการบิ๊กโจ๊กออกมานะครับพูดชัดเจนเลยนะครับว่าคือตอนนั้นบิ๊กโจ๊กก็น่าจะ อาจจะมั่นใจด้วยว่า อาจจะน่าน่าจะได้สู้อาจจะได้กลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการเหมือนว่าว่า เขาเรียกว่าอะไร มาชี้แจงนะครับว่าตัวตัวเขาเองเนี่ยคือ ไม่ไม่เคยนะครับที่จะเอาเปรียบ ประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ถือว่าเป็น ตำรวจ น้ำดีท่านหนึ่งนะครับแต่ไอ้เรื่องที่ว่าโดนโดนกันเนี่ยเออคือท่านก็ยัง เรียกง่ายว่ายัง เรียกว่าบริสุทธิ์อยู่นะครับเพราะว่าทางศาลปกครองสูงสุดนะครับยังไม่ได้ ตัดสินนะครับหรือว่ายังไม่ได้ฟันธงนะครับและศาลก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่า ข้อมูลนะที่รั่วไปออกไปก่อนหน้านี้คือไม่เป็นความจริงนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการตัดสินนะครับบิ๊กโจ๊กยังไม่ได้รับการตัดสินหรือว่าที่ว่าจะให้กลับไปคืนตำแหน่งไปอะไรก็ยังนะครับแต่บิ๊กโจ๊กก็ ต้องรอทางศาลปกครองสูงสุดนะครับ ถ้าตัดสินมาเมื่อไหร่นะครับก็จะแจ้งมาทางนักข่าวหรือว่าแถลงข่าวไปนะครับก็บิ๊กโจ๊กก็ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับยังไม่ ยังไม่ได้กลับนะครับก็ อาจจะรอหน่อยช่วงนี้รอหน่อยครับ เพราะว่าช่วงนี้บิ๊กโจ๊กก็ออกงานนะครับก็ ออกอ่าไปเกี่ยวกับอย่างคดีของแอมไซยาไนด์นะครับก็คือเป็นคดีของที่บิ๊กโจ๊กแก เป็นคนดูนะครับเป็นคน พูดง่ายๆเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรเข้าไปดูในในของคดีนี้นะครับก็ ก็เลยออกมาเขาเรียกว่าวิเคราะห์แล้วก็ให้ความเห็นนะครับว่าการที่ ทำไม แรงจูงใจทำไมถึงทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าก็ดีนะครับก็ออกมาแล้วก็ออกมาให้ เขาเรียกว่า ความรู้กับประชาชนด้วยแล้วก็อาจจะไม่ได้ว่า ออกแนวว่าเหมือนแบบไม่ใช่เป็นทนายหรือเป็นอะไรแต่คือออกมาให้ความรู้ในฐานะที่ว่าประสบการณ์เคยผ่านจุดจุดนี้มานะครับก็ นะครับก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงแค่นี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็อย่าลืมนะครับก็ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับวันนี้ ผมอาร์ต ชวลิตนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ